สวัสดีครับ ผมอาจารย์เฟยเผยทริค วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อวันก่อนผมได้ ไฟล์ Excel จากน้องท่านหนึ่งนะครับ ส่งเข้ามาถามว่า ถ้าเขามีไฟล์ Excel ตัวหนึ่งเนี่ย เขาอยากจะโหลดเข้าไปบน Power BI ได้ยังไง แล้ว transform data ได้ยังไง แล้วเขาจะต้อง อาแก้ไขตัวไฟล์ Excel ตัวนั้น ด้วยหรือเปล่า เพราะว่าเขา copy ไฟล์ Excel ตัวนั้นเนี่ยมาจาก user เลยเพียงแต่เปลี่ยน Data แล้วก็ ข้อความในนั้นแล้วส่งมาให้ผมดูว่าเขาจะทำได้ยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ไฟล์ Excel แบบนั้นเราจะโหลดเข้าไปด้วย Power BI ได้ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวลองไปติดตามกันดูนะครับ อ่ะ ไฟล์ Excel ที่ผมบอกไว้นะครับ ที่น้องเขาส่งมาให้ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็น เหมือนไฟล์ Excel ที่ ทั่วๆไปนะครับ ที่เอาไว้ใช้ทำเหมือนออก report เป็น Sales Report by Team by Sales Team by Product แล้วก็มี Quantity ของแต่ละเดือนนะครับ แล้วก็ Amount ของแต่ละเดือน ทีเนี้ยน้องเขาอยากได้ไฟล์ Excel ตัวเนี้ย โหลดเข้าไปที่ Power BI แล้วเพื่อไป ทำ report เนี่ย เขาบอกว่ามันจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ แต่จริงๆตรงนี้ถ้าให้ดีควรจะต้องเป็น สิบสอง เดือนให้เต็มเลยนะครับ เพราะว่าพอโหลดเข้าไปแล้วเนี่ยถ้าเป็นเดือนใหม่แล้วคุณมาเพิ่ม โอกาสที่คอลัมน์มันเคยโหลดเข้าไปไม่ตรงเนี่ย มันอาจจะมีอาอาจจะเจอปัญหาได้ นะครับ ผมไม่แน่ใจ แต่ถ้าให้ดีก็ควรจะเป็น สิบสอง เดือนให้เต็มเลยนะครับ แต่ก็ไม่ไร อันนี้เราทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ว่าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เราจะโหลด Data อันเนี้ยเข้าไปใน Power BI ได้ยังไงนะครับ เราก็ไปเปิดอะไรครับ ตัวไฟล์ Excel อ่ะโทษทีไฟล์ Power BI เปิดโปรแกรม Power BI นะครับ ผมก็เลือก Get Data เนาะจากตรงนี้เราก็ Get Data จากตรงนี้เลยนะครับ เราทราบแน่นอนว่าไฟล์ตัวนั้นคือไฟล์ Excel ถูกไหมครับ ผมก็เลือก Excel นะฮะ แล้วก็ browse ไปที่ path ที่ผมเก็บ โอเค อยู่ใน path นี้ ก็คือไฟล์ที่ชื่อ sample sale ตัวนี้นะครับ ผมก็ double click เพื่อเปิดไฟล์มันขึ้นมานะครับ จากไฟล์เมื่อสักครู่มันมีชื่อชีตมันคือชื่อชีตหนึ่งนะครับ เราก็ดูที่ชีตหนึ่งคลิกดู Data แล้วเราก็จะเห็นว่า sample data มันก็คือตามอะไรครับ preview data ก็คือตามในไฟล์ Excel ที่ได้มานะครับ เราก็ยังไม่โหลดนะครับ ผมไปที่ transform เลยเพราะว่า อ่ายังไงมันก็ transform ได้ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าเห็นน้องก็ถามว่า เอ๊ะ มันต้องไปแก้ไฟล์ Excel อะไรไหม นะครับ เพราะมัน ไม่มีคอลัมน์ header อะไร ผมบอกว่าไฟล์ทุกไฟล์เวลาโหลดเข้าไปที่ Power BI นะครับ ข้อมูลถ้ามันไม่สามารถ promote header ได้ มันจะ default เป็นคอลัมน์หนึ่งคอลัมน์สองคอลัมน์สามไปให้คุณจนหมดคอลัมน์ Data ที่คุณมีแหละ เพราะฉะนั้นไอ้พวกคอลัมน์หนึ่งคอลัมน์สองพวกนี้มันก็คือชื่อคอลัมน์ของคุณนะครับ คุณสามารถทำ transform จากตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องอไปแก้ไฟล์ Excel แล้วก็ค่อยโหลดเข้ามาใหม่นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรครับ เรารู้แล้วว่าตรง quantity ตรงนี้เรามี quantity อยู่ทั้งหมด ห้า เดือน ถูกไหมครับ เช่นเดียวกัน amount เราก็มี amount ของ ห้า เดือนเช่นเดียวกันนะครับ แต่ในของเดือน สอง ของแต่ละ quantity หรือของละอ่า amount มันจะเป็น blank เป็น null เพราะว่าเขาใส่แค่ที่เดือนมกราเดือนเดียว เพราะฉะนั้นเราจะต้อง fill อะไรฮะ ชื่อ quantity หรือชื่อ amount ลงตามตรงนี้ให้ได้ แล้วทีนี้ไอ้สองอันเนี้ยมันเป็นคอลัมน์ที่ซ้อนกันอยู่ เราจะต้องรวมกันออกมาเป็นอ่าให้มันเป็นคอลัมน์เดียวกันนะครับ เป็นเป็นเป็น record เดียวกัน แล้วเราจะได้ transform ตรงนั้นต่อไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นขั้นแรกเลยเราก็ไม่ต้องไปแก้ Excel นะครับ ผมไปที่เมนู transform นะครับ ผมไป transpose นะครับ เพื่อเอาที่เป็นอ่าคอลัมน์ลงมาเป็น row ซะคราวนี้ผมก็ได้เป็นแบบนี้เห็นไหมฮะ ก็คอลัมน์ก็จะลงมาเป็น row หมดนะครับ คราวนี้สิ่งที่เราต้องทำคืออะไรครับ เราก็ต้องมา fill เห็นไหมฮะ quantity แล้วตรงนี้ก็เป็น blank เป็น null amount ตรงนี้ก็เป็น null เราต้อง fill ค่า quantity กับ amount ให้ได้ใน record พวกนี้ เพราะฉะนั้นใน Power BI ก็จะมีฟังก์ชันที่ให้เรา fill ได้ ซึ่งจะเป็นการ fill up หรือ fill down direction มันก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลของเรา แต่ในกรณีนี้เราก็ต้อง fill อะไรฮะ fill down ลงมาถูกไหมครับ ก็อยู่ที่เมนู transform เช่นเดิมนะครับ แล้วเราไปดูตรงนี้ เห็นไหมฮะ มันมี fill อยู่ เพราะฉะนั้นคุณก็กดที่อะไรครับ ลูกศรที่เป็น sub menu นะครับ แล้วก็เลือก fill down นะครับ เห็นไหมครับ พอเราเลือก fill down มันก็จะ fill quantity ลงมาทั้งหมด amount ลงมาทั้งหมดเช่นเดียวกันด้วยนะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้เรามีอะไรฮะ quantity quantity amount เป็นบรรทัดหนึ่ง แล้วก็ period ที่เป็นอ่าเดือนอีกบรรทัดหนึ่งถูกไหมครับ ทีเนี้ยไอเดือนตรงเมื่อกี้เนี่ยใน Excel มันคือถ้าเราไปดูใน Excel นะฮะผมเปิด Excel นิดนึง ตรงนี้ถ้ามาดูจริงๆ น้องเขาเก็บเป็นอะไรฮะ เก็บเป็นวันที่เห็นไหมครับ แต่ display เป็นเดือนเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นพอเราอ่านเข้ามาที่ Excel อ่า Power BI นะครับ อ่านเข้ามาที่ Power BI มันก็เลยได้เป็นวันที่ที่เป็นวันที่สิ้นเดือนของเดือนนั้นๆ สามสิบเอ็ด มกราคม ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สามสิบเอ็ด มีนา สามสิบ เมษา สามสิบเอ็ด พฤษภานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาสองคอลัมน์เนี้ยมารวมกันนะครับ โดยใช้อะไรครับ ผมก็เลือกสองคอลัมน์ โดยใช้ฟังก์ชัน merge column นะครับ ก็อยู่ที่ transform เช่นเดิมนะครับ ก็ไปเลือก merge column การ merge column คือการเอาคอลัมน์มากกว่าหนึ่งคอลัมน์มารวมกันเป็นคอลัมน์ใหม่ แล้วคอลัมน์เดิมจะหายไปนะครับ ได้เป็นคอลัมน์ใหม่ตามชื่อที่เราตั้ง โดย default ก็จะเป็นชื่อ merge นะครับ แล้วคอลัมน์แต่ละคอลัมน์ที่เอามา merge รวมกัน เราจะคั่นด้วยตัวคั่นอะไร เราสามารถกำหนดได้ หรือไม่ต้องคั่น ไม่ต้องมีตัวคั่นก็ได้นะครับ แต่ในกรณีนี้เราต้องมี เพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปแบ่งไอตัว quantity amount กับวันที่ของเราเนี่ยออกมา เพราะฉะนั้นเราต้องมีตัวแบ่งเพื่อตัวคั่นเพื่อจะได้แยกให้มันออกมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เอาตัวแรกนี่แหละเป็น colon นะครับ แล้วผมก็ให้เป็นชื่อ merge นี่แหละ ไม่ต้องไปเปลี่ยนเพราะยังไง เดี๋ยวเราก็ต้องไปอะไรครับ rename ชื่อคอลัมน์เหมือนเดิม ตรงนี้ผมก็ merge คราวนี้พอ merge ปุ๊บสิ่งที่เราได้คืออะไรครับ เพราะมันก็เอาสองคอลัมน์อันนั้นมา merge รวมกัน เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นมันก็ได้ quantity กับวันที่รวมกันไอ sales team คอลัมน์แรกไม่มีมันก็เป็น blank แล้วก็ colon เห็นไหมฮะ อันอื่นก็ quantity กับวันที่ amount กับวันที่เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ละ หลังจากที่เราได้เราก็เอามันกลับขึ้นไปเป็นคอลัมน์เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปที่ transform เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือก transpose นะครับ เลือก transpose มันก็กลับขึ้นมาตัวนี้ คราวนี้เราก็อะไรครับ ใช้ให้มันมาเป็น header column ได้ละ ตอนนี้เราไม่ใช้ header column ที่เป็นคอลัมน์หนึ่ง สอง สามละเห็นไหมผมไม่ได้เรียน ผมไม่ต้องไปแก้ Excel เลยนะครับ ผมก็สามารถทำ transform ได้ เพราะว่าตอนที่คุณโหลดเข้ามาครั้งแรกตั้งแต่step แรกเลยเนี่ย มันก็มีชื่อคอลัมน์อยู่แล้วนะครับ ยังไงมันก็มีชื่อคอลัมน์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ตรงนี้ผมก็ทำการอะไรครับ อ่าโปรโมทเอา record แรกเพราะเรารู้อยู่แล้วว่า record แรกพวกนี้มันคือชื่อคอลัมน์ เพราะฉะนั้นผมก็ promote header โดยใช้ use first row as header มันก็เอา record แรกขึ้นไปเป็น header ให้นะครับ ทีนี้ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรง sales team กับ product มันมี colon อยู่ข้างหน้าถูกไหมครับ เราก็เอา colon ออกซะผมก็rename มันนิดนึงนะครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องใช้คอลัมน์นี้ไปในการสร้าง report อะไรต่อมันมีคอลัมน์มันไม่ได้ชื่อ report เรานะครับ ทีนี้ไอคอลัมน์พวกนี้ มันเป็นข้อมูลของแต่ละตัวถูกไหมฮะ พอเป็นข้อมูลของแต่ละตัว เพราะฉะนั้นเราจะต้องอะไรครับ ปรับให้มันลงมาเป็นเป็นคอลัมน์ก่อน เพื่อให้ได้คอลัมน์นั้นแล้ว value แต่ละอันเป็นคอลัมน์ value คอลัมน์หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องทำวิธีอะไรครับ unpivot column นะครับ ทีนี้ผมต้อง unpivot column ทั้ง สิบ คอลัมน์เลยตอนนี้ผม ขี้เกียจขี้เกียจคลิกทั้ง สิบ คอลัมน์ก็คือคลิก control คลิก ผมก็เลือกเฉพาะ สอง คอลัมน์แรก นะฮะ เพราะ สอง คอลัมน์แรกนี้เราไม่ต้องทำ unpivot ถูกไหม เราก็ไปที่ transform เหมือนเดิมนะครับ เราก็อยู่ที่เมนู transform เหมือนเดิม เราก็ไปที่อะไรครับ unpivot ตรงข้างหลังมันจะมีเป็นลูกศรก็คือคลิกตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือก unpivot after column นะฮะ มันก็จะเอาคอลัมน์อื่นที่เราไม่ได้เลือกไว้ unpivot ลงมาซะ คราวนี้เราก็จะได้ละ value นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น amount กับอะไรครับ period ที่เมื่อกี้เราเมิด คราวนี้เราก็สามารถที่จะแตกไอ้คอลัมน์นี้ออกเป็น สอง คอลัมน์ได้นะครับ เราก็ไปที่คอลัมน์ที่คอลัมน์นี้ดูไหมฮะ ก็เช่นเดิมยังอยู่ที่ transform นะครับ เพราะเราทำเกี่ยวกับเรื่องการ transform data นะครับ เราก็ไปทำ split ก็คือเป็นการแบ่ง เนื้อ ข้อมูลในคอลัมน์นั้นออกเป็นคอลัมน์ย่อยๆนะครับ เราก็เลือก split ซึ่งมันจะมีหลายวิธี แต่ในกรณีนี้เรามีตัวแบ่งอยู่แล้วก็คือ colon เราก็ใช้ตัว delimiter by delimiter ซะ ก็เลือก by delimiter นะครับ ตอนนี้ตัว delimiter เราคืออะไรครับ ที่เราเลือกไว้ก็คือ colon จำได้เนาะ เราก็เลือก colon นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็ได้หรืออันไหนก็ได้ เพราะว่ามันมีแค่คอลัมน์เดียวนะครับ ผมก็เลือกเป็น โอเคนะครับ คราวนี้มันก็จะแบ่งเป็นอะไรครับสองคอลัมน์ให้เราโดยอัตโนมัติละ นะครับ ก็คือมี ตัวนี้ที่เป็นวันที่เราก็เปลี่ยน rename ไปเลยเป็น period ถูกไหมฮะ เออผมลืมไปจริงๆ ไปทำตอนสุดท้ายค่อยไป rename ทีเดียวก็ได้ มันจะได้เป็นแค่step เดียว ไม่ต้องไปเปลืองนะครับ โอเคเนาะผมก็ rename นี้เสร็จ ทีนี้ตรงนี้เนี่ย มันเป็นคอลัมน์อันหนึ่ง เอ่อในใน ถามว่าเราปล่อยไว้อย่างนี้เลยได้ไหม จริงๆก็ได้นะ คุณจะดู คุณจะดู amount ดู quantity คุณก็ฟิลเตอร์ได้ถูกไหม แต่มันไม่ใช่วิธีที่ถูก เพราะถ้าเป็นในแง่ของการ implement พวก Project BI มันหรือ หรือพวกพวกเนี้ยมันจะต้อง ทำให้มันเป็นคอลัมน์ด้วย best practice ของการดีไซน์ database คุณจะต้องทำไอ้ตรงเนี้ยให้มันเป็นขึ้นไปเป็นคอลัมน์ ถามว่าตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ได้ เพราะงั้นถ้าเกิดคุณมีข้อมูลเพิ่ม record คุณก็ต้องเยอะมากขึ้นแน่ๆ แต่ถ้าคุณเอาตรงเนี้ยขึ้นไปเป็นคอลัมน์เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ เก็บแบบ พวก best practice ที่เป็น star schema ก็คือ คอลัมน์พวกนี้ก็เป็นลิงก์สำหรับลิงก์ไป dimension product dimension sales team ของคุณ อันนี้ก็ลิงก์ไปที่อะไรครับ ที่ period ก็ไปที่ time dimension ของคุณ แล้วคุณก็มีคอลัมน์ที่เป็น quantity กับคอลัมน์ที่เป็น amount นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคอลัมน์ไหนของคุณค่าของมันข้างในเนี่ยเป็นเหมือนชื่อ measurement หรือชื่อ data คุณควรเอาพวกนี้ขึ้นไปเป็นคอลัมน์ซะนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาขึ้นไปเป็นคอลัมน์ก็คืออะไรครับ pivot column นะครับ ก็ยังอยู่ที่ transform เหมือนเดิมนะฮะ แล้วคุณก็ไปที่ pivot column ตรงนี้นะครับ ก็คลิกเลือก pivot column pivot column ก็จะถามเราว่า แล้วพอคุณเอาตัวนี้ขึ้นไปเป็นคอลัมน์แล้วเนี่ย คอลัมน์ที่เป็น value ของคุณคือคอลัมน์ไหนนะครับเผอิญว่าอันนี้ value ของเราก็ชื่อเหมือนกันก็คือชื่อ value เราก็เลือก value ซะนะครับ อ่ะ ตรงนี้มี advanced เรามาดูซิ advanced function อะไรมีให้คุณเล่นบ้างตรงนี้ option ตรงนี้ มันก็จะมี sum มี average มี median มี max มี min ในกรณีที่ record ที่คุณมี sales team เหมือนกัน product เดียวกัน ชื่อ quantity เหมือนกัน แล้วก็ period เป็นวันที่เดียวกัน เกิดคุณมีมากกว่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งรายการ Power BI มันจะ auto aggregate ตามฟังก์ชันที่คุณเลือกโดย default มันจะเป็น sum ก็คือ sum รวมทุก record ให้คุณ แต่คุณสามารถเปลี่ยนได้เลือกเป็น average ก็เอามาสมมติมีห้า record ก็เอาห้า record นั้นมา sum และหารห้า average ให้ หรือหา median ก็หาค่าเฉลี่ยตรงไอ้ median ให้คุณ หา min หา max ก็ในห้า record นั้นค่าไหนมากที่สุดก็เอามาใช้ถ้าเป็น max ค่าไหนน้อยถ้าเป็น min ก็เอาค่าน้อยมาใช้นะครับ หรือเขาว่ามันซ้ำกันกี่ row ก็ก็ได้นะครับ อันนี้ก็อธิบายให้เห็นว่าเฮ้ยฟังก์ชันมันใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ไม่ได้แค่บอกว่าให้คุณคลิกเลือกอันนี้เท่านั้นนะครับ โอเคแล้วก็โอเคได้ เห็นไหมครับ คราวนี้ก็ปรับขึ้นไปเป็น quantity กับ amount ละ เห็นไหมครับ คราวนี้เราก็ได้ data แล้วก็ไม่มี error เลย ถ้าเราดูไอตัวโปรไฟล์ของมันก็เขียวหมดนะครับ ตรงนี้เรามีการ rename ไปแล้วนะครับ จริงๆ เราควรจะ rename สุดท้ายเนาะ ไม่ต้องไปเปลือง step ในการทำแต่ก็ไม่เป็นไรนี่ตัวอย่างให้ดู อ่ะ ตัวนี้เราต้อง rename ชื่อ query เพื่อให้ apply ไปที่ Power BI แล้วมันได้เป็นชื่ออะไรครับ ชื่อตัวอ่า table ที่ชื่อ sale นะครับ เราก็จะได้ตรงนี้ขึ้นมานะฮะเพราะฉะนั้นพอเราจากที่เราเช็คความเรียบร้อยของข้อมูลเสร็จ คราวนี้เราก็ ถึงจะ apply data ไปได้ละนะครับสำหรับตรงนี้ท่านไหนที่ยังเป็นมือใหม่ ตรงนี้คือการทำ query เพื่อเตรียมการใช้ในการโหลด Data ไปที่ Dataset หรือ Data Model ของ Power BI เท่านั้น ใน Dataset ของ Power BI ยังไม่มีข้อมูลตัวนี้อยู่นะครับ ผมเช็คให้คุณเห็นว่าถ้าคุณมาที่ Power BI Desktop คุณจะเห็นไหมครับ ตรงนี้คุณยังไม่มี Table อะไรเลย เห็นไหมครับ ไม่มีอะไรเลย นั่นมันคือสอดคล้องกับว่า ณ ตอนนี้ Query เราเตรียมแค่ Query เฉยๆ แต่ Dataset หรือ Data Model บน Power BI Desktop ยังไม่มี จนกว่าเราจะสั่ง Apply นะครับ เพราะฉะนั้นพอเราสั่ง Apply ถ้าตรงนี้เรามี Query อยู่หลายๆ Query ทุกๆ Query มันก็จะวิ่งตามอะไรครับ ทุกๆ Query มันก็จะวิ่งตามสิ่งที่มันเรียกว่าอ่า step ที่เราทำตรงนี้นะครับ มันก็จะวิ่งตรงนี้ step จากตรงนี้ลงมาตรงนี้ครับมันก็จะวิ่งจาก step ตรงนี้ลงมาทุกไม่ได้นะครับ มันจะวิ่งตรงนี้ลงมาอ่ะมันไม่อันนี้อ๋อผมปิดอันนี้อยู่ก็ไม่ไรนะครับ มันก็จะวิ่งวิ่งทุก step ตรงนี้ลงมาของในตัวที่เป็นการ apply ทุก step เลยก็จะวิ่งลงมาทุกทุก step จนสุดท้ายก็คือได้ Data เป็นลักษณะแบบนี้ ก็ apply ไปที่ Power BI ให้นะครับ เพราะงั้นเราก็สั่ง apply นะครับ หลังจากเราตรวจเช็คความเรียบร้อยหมด Data Type อะไรแล้วนะครับ คราวนี้ Power BI ก็จะโหลด Data ตาม Query ต่างๆ ตาม step ที่เราทำการ transform เห็นไหมครับ ว่าเราไม่ต้องไปแก้ไฟล์ Excel เลย คราวนี้เราก็ได้ Data มาละ ถ้าเราดูที่ Table ก็จะหน้าตาก็จะเหมือนกับอะไรครับ ที่อยู่บน Power Query เมื่อสักครู่อ่ะคราวนี้ผมลองเปลี่ยน Format Display ของ Period ตัวนี้นะครับ อย่างน้องเขามาโดยแสดงเป็นเดือนกับปี ผมก็เปลี่ยนเป็นเดือนกับปีนะครับ ให้โชว์เป็นเดือนกับปีนะฮะเราลองไปสร้าง report ดูซิว่าสร้างได้ไหม ผมก็เอาอะไรดี เอา quantity มาวางนะครับ quantity by product อ่าเราก็สามารถหา quantity by product ได้นะครับ เช่นเดียวกัน ถ้าผมหา amount by sales team บ้างนะครับ ผมก็เอา sales team มาวาง แล้วผมเปลี่ยนให้มันเป็นอะไรฮะ column chart อ่ะโทษทีเป็น bar chart ก็เปลี่ยนได้นะครับ ผมลองสร้างอีกอันหนึ่งเป็น pie chart นะครับ ผมก็เลือก pie chart แล้วผมก็บอกผมอยากแสดง pie chart ตาม quantity นะฮะแล้วลองแยกตามเดือนตาม period ดูซิ ผมก็ไปเอา period period ผมอยู่ไหนอยู่นี่นะครับ ผมก็มาใส่ เห็นไหมครับ เราก็สามารถที่จะอะไรครับ สร้าง report จากบนไฟล์ Excel ที่เราโหลดเข้าไปเมื่อเมื่อสักครู่ได้ละ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องอะไรครับไปแก้ไฟล์ Excel ใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะอะไรฮะโหลด Data แล้วก็ไปทำการ transform เจ้าตัวไฟล์ Excel นั้นบนอะไรฮะบน Power BI นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่บอกได้แน่ๆคือ เวลาที่เราโหลดไฟล์เข้าไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Excel ซี เอส วี Text นะครับ หรืออะไรก็ตามเนี่ยโหลดเข้าไป ถ้า Power BI หรือ Power Query ไม่สามารถที่จะ promote header ให้เราได้ โดย default มันจะสร้างชื่อคอลัมน์เป็นคอลัมน์หนึ่งคอลัมน์สองคอลัมน์สามไปจนถึงคอลัมน์สุดท้ายที่ที่เรามีคออ่า data อยู่คอลัมน์นั้นอยู่นะครับ ถ้าเรามี สิบ คอลัมน์ มันก็จะมีคอลัมน์หนึ่งถึงคอลัมน์สิบ ให้คุณ แล้วถึงมันจะเป็นชื่อคอลัมน์หนึ่งถึงสิบก็ตามเนี่ย เราก็สามารถทำอะไรได้ฮะ transform เหมือนที่เมื่อกี้ผมทำให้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 เพื่อนๆดูถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถทำ transform พวกนี้ให้ได้ Data ออกมาได้ แล้วจนนำไปสู่การอะไรครับสร้าง report ถูกไหมฮะเพราะงั้นตรงนี้ก็เป็นการตอกย้ำนะครับว่าเราไม่ต้องไปแก้ไฟล์ Excel ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ถ้าคุณไปแก้ที่ไฟล์ Excel แล้ว User ส่งไฟล์ Excel มาให้คุณใหม่หรือ ไอ ที หรือใครก็ตามส่งไฟล์มาให้คุณใหม่ เขาไม่ได้แก้ไฟล์ Excel นั้นมาด้วย ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณไปแก้ให้มันได้ตาม format ที่คุณโหลดเข้าไปได้ง่ายๆ แต่มันไม่ตรงตาม format ที่ User ส่งมาให้เรา มันก็จะเกิดปัญหาตอนที่คุณโหลดข้อมูล ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าไฟล์เป็นมายังไง คุณก็ควรจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็โหลดเข้าไป นอกจากว่ามันไม่สามารถทำ transform ได้จนแบบสุดทางแล้ว คุณควรจะบอกต้นทางว่าช่วยปรับ format Excel ได้ไหม เพราะว่าพอทุกครั้งเขาส่งมาให้คุณ เขาจะได้ส่ง format แบบนั้นมาให้ แล้วเราก็โหลดเข้าไปที่ Power BI แล้วไปทำ transform ด้วย step แบบเดิมๆที่เราทำเนี่ย มันจะได้ ไม่ใช่เราไปแก้ไฟล์ Excel แล้วพอเขาส่งมาใหม่ มันใช้ไม่ได้นะครับ มันเป็นวิธีที่ผิด เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปแก้ที่ไฟล์ Excel นะครับ นอกจากว่าเป็นไฟล์ของคุณเอง แล้วคุณสามารถสร้างแล้วคุณก็ปรับ format ของคุณ ถ้างั้นก็สุดแล้วแต่นะครับ แต่ถ้าได้มาจากคนอื่น ไม่ควรทำนะครับ อันนี้จำไว้เลยนะครับ เน้นขอย้ำไม่ควรทำไม่ควรทำไม่ควรทำนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้เราก็น่าจะเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ในการที่จะ transform หรือโหลด Data จากไฟล์ Excel ประเภทที่มี ลักษณะข้อมูลเป็นแบบนี้เข้ามาที่ Power BI โดยที่เราไม่ต้องไปนะฮะ ไปแก้ข้อมูลในไฟล์ Excel เลยนะครับ แล้วก็โหลดเข้าไปได้ด้วยฟังก์ชัน Transform บน Power BI นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับอ่า Channel ของเราด้วยนะครับ ถ้าเป็น Facebook ก็กดติดตามกด See First ให้เรานะครับ ทางผมจะได้ส่งข้อมูลส่งความรู้ใหม่ๆ ส่งเทคนิคใหม่ๆ ไปให้เพื่อนๆถึงหน้าจอท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมอาจารย์เฟยเผยทริคก็ขอลาไปเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม